ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับการวัดเสียงในห้องด้วยเครื่องวัด Bedrock ทั้งนี้ Room Acoustic เป็นการวัดเสียงในห้อง มีการวัดหลายอย่างที่ใช้กัน สำหรับมือใหม่ คุณอาจสนใจเพียงแค่ระดับเสียงพื้นหลังในห้อง หรือ Background Noise ในกรณีดังกล่าว คุณอาจจะต้องการวัดเสียงต่อเนื่องเทียบเท่าเสียงที่ผันผวน หรือ Equivalent Continuous A-weighted เอส พี แอล หรือเรียกย่อๆว่าระดับ ดี บี เอ ดังนั้นอย่าลืมดูวิดีโอของเราเกี่ยวกับการวัดระดับความดังเสียงของเราด้วยนะครับ แต่บ่อยครั้งคุณอาจต้องการรู้ข้อมูลมากกว่าเรื่องของระดับเสียงรอบข้างโดยรวม คุณอาจต้องการทราบสเปกตรัมของเสียงพื้นหลังในห้อง ที่แสดงให้เห็นว่าเสียงรอบข้างนั้นมีความแรงแค่ไหนสำหรับความถี่ต่างๆ ซึ่งครอบคลุมช่วงทั้งหมดที่มนุษย์ได้ยิน เครื่องวัด Bedrock ของเรามีโมดูล Real Time Analyzer หรือเรียกสั้นๆว่า อาร์ ที เอ โดย อาร์ ที เอ วิเคราะห์สัญญาณในแถบความถี่ตั้งแต่ หนึ่ง Octave Band จนถึง หนึ่งทับสิบสอง Octave Band สำหรับการวิเคราะห์ที่ละเอียดมาก หากต้องการศึกษารายละเอียดเสียงพื้นหลังเพิ่มเติม สามารถใช้โมดูล เอฟ เอฟ ที ของเราเพื่อวิเคราะห์ความถี่ในความละเอียดที่สูงถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เส้นได้ ค่าเสียงในห้องที่สำคัญมากอีกค่าหนึ่ง หรือเรียกสั้นๆว่า อาร์ ที หกสิบ อาร์ ที หกสิบ จะแสดงให้เห็นว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเสียงที่สะท้อนไปรอบๆพื้นผิวของห้องจะหายไป หกสิบ เดซิเบล หลังจากที่แหล่งกำเนิดเสียงหยุดลง ในการวัด อาร์ ที หกสิบ คุณจะต้องใช้เครื่องวัด Bedrock และแหล่งสัญญาณทดสอบ กุญแจสำคัญคือการวัดการสลายตัวของพลังงานเสียงในห้องทันทีหลังแหล่งกำเนิดเสียงหยุดลงฉับพลัน เรารองรับวิธีการวัด สอง วิธี หนึ่ง วิธีขัดจังหวะเสียง หรือ Interrupted Noise Method ใช้ลำโพงที่เล่นเสียงดังมากๆ หากคุณมีลำโพงแบบรอบทิศทาง หรือลำโพง Omnidirectional จะดีที่สุด ในขณะที่ สอง วิธีเสียงกระตุ้น หรือ Impulse Method ใช้เสียงรบกวนช่วงสั้นๆ เช่นเสียงตบมือ หรือปืนแก๊ปให้สัญญาณ ไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีใดก็ตาม คุณต้องทำการวัดซ้ำหลายๆ ครั้งภายในห้อง โดยใช้ค่าเฉลี่ยเป็นผลลัพธ์สุดท้าย โปรดทราบว่าค่า อาร์ ที หกสิบ นั้นขึ้นอยู่กับความถี่หรือ Frequency Dependent และเครื่องวัด Bedrock นั้นรองรับการวัดที่เต็ม Octave Band และ หนึ่งทับสาม Octave Band และสุดท้าย คุณอาจต้องทดสอบความชัดเจนของเสียงพูด โดยใช้ Full เอส ที ไอ หรือ สตีปา ซึ่งการวัดเหล่านี้ได้ถูกอธิบายไว้ในวิดีโออีกคลิปหนึ่ง หากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการทำงานของเครื่องวัดเหล่านี้ กรุณาอ่านคู่มือ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากเว็บไซต์ของเรา ขอบคุณที่รับชมครับ